ซิทคอมบ้านเคียงเรียงเบอร์ ตอน มีโชคย้อนหลังขึ้นเงินรางวัลได้หรือไม่
ยกล้อ
จ๊ะ
ร้านของเราเนี่ยต้องหมั่นทำความสะอาดเลยรู้ไหม อย่าให้มีฝุ่น อย่าให้สกปรก แล้วก็อย่าให้มีเศษขยะ
จ้า
เวลาค้าขายเนี่ยเราจะได้เจริญรุ่งเรือง มีโชค มีลาภขายแล้วจะเฮงขายแล้วจะปังเข้าใจไหม นี่มันสลากเก่าๆที่ไม่ถูกเงินรางวัลนี่
โอ้
ยกล้อ
หืม
นี่มานี่เร็ว นี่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 เดี๋ยวเอากล่องนี้นะ ไปให้พี่เบอร์
อืม
พี่เบอร์เขาจะได้เอาไปรีไซเคิลทำพัดเก๋ๆมาให้เราใช้
อ่าดีเลยดีเลยแต่ว่าหูนี่เราซื้อเยอะเหมือนกันนะพี่เนี่ยเต็มเลยอะ
เออ แหม ก็ซื้อทีละแบบงวดหนึ่งใบสองใบให้มันพอลุ้นแบบกรุบๆน่ะ
ใบสองใบเหรอดูดิ
เออซื้อแบบซื้อมาตลอดชีวิตอ่ะ
ใบสองใบ
นี่ ฉันจำได้นะว่าปีที่แล้วอ่ะ พี่เลียงเบอร์อ่ะเขาให้สลากเป็นของขวัญวันเกิดแกไม่ใช่หรอ เออ
ใช่อ่ะ
เออ
ฉันลืมไปเลยเนี่ยแล้วมันถูกรางวัลที่สี่ด้วยนะ
เออ แหม แล้วพอไปขึ้นเงินรางวัลนี่ แกทำเป็นเงียบเลยนะ ไม่บอกพี่สักคำเลย
คือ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 ฉันฉันฉันยังไม่ได้เอาไปขึ้นเงินรางวัลเลยอะจ้ะพี่
ฮะ ทำไมล่ะ นี่แกอย่าบอกนะ ว่าว่าแกทำสลากหายอะ
ฉันฉันฉันดีใจอะพี่แล้วฉันก็ตกใจฉันก็เลยเอาไปซ่อนลืมไปแล้วว่ามันหายไปไหนอะนี่ถ้าพี่ไม่ทักนี่ฉันลืมไปแล้วนะเนี่ยหายแล้วทำไงดีอะ
ไม่ได้แล้วนะ ไปตามหาเรื่องมันต้องเจอสิ
ได้พี่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ฉันไปทางนี้ก่อน
ไม่เจอ
ฮะ
ทำอะไรกันอยู่ล่ะจ๊ะเนี่ย
พี่น้องสองคนเนี่ยดูท่าทางว่ากำลังจะหาอะไรอยู่แน่ๆ คงจะเอาไปวางซ่อนที่ไหนแล้วหาไม่เจอแน่ดูสิรื้อร้านกันใหญ่เลยว่าแม่สำลีสำลี
จะทักสำลีได้ไงอ่ะ
โอ้แต่งเต็มขนาดนี้
อย่าเอาเรื่องนั้นมาเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่คือตรงนี้
อะไร
ว่าเขาทำอะไรกันอยู่
นี่คือฉันสองคนอะกำลังตามหาสลากที่หายไปนะสิ
เออสลากที่พี่ซื้อให้ฉันวันเกิดปีที่แล้วอ่ะถูกรางวัลที่สี่ด้วยนะฉันซ่อนไว้ในใจกันนะแต่ตอนนี้หาไม่เจอพี่โอ้ยเสียดาย
อ่ะ
ยังไงดี
อ่ะ
ทำยังไงดีครับเสียเสียอุตส่าห์แต่งมาขนาดนี้แล้วอ่ะ
เนี่ย
และเราสองคนเนี่ยเตรียมที่ไปโชว์มายากลที่หมู่บ้านข้างๆเขามีงานปาร์ตี้
อุ้ยแก
เอาเหรอ
เสียเสียไปก่อนก็ได้นะและเดี๋ยวฉันช่วยเขาตามหาก่อนเลย
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ฉันแต่งตัวมาขนาดนี้แล้วบอกได้เลยว่าฉันพอจะมีวิชาเกี่ยวกับมายากล
เฮ้ย
เฮ้ย
เสกของได้
เฮ้ย จริงเหรอเสีย
เหรอ
มีอะไรโชว์ได้บ้างมีอะไรโชว์ได้บ้าง
ใช่ มาแล้วอ๋ออ่าอ่าอ่า
เฮ้ย
เอ๊ะเอ๊ะ
ดู
เฮ้ย
ตะกี้ไม่มีมือตะกี้โผล่มือโอ้โห
ให้เพ
โอ้โห
ผู้ต้องมาผู้ต้องมา
ไม่เสีย
ฮะ
เขาซีเรียสอยู่อย่าเล่น่สิ
ใช
ใช
ใช่
่
ถ้าเสียเนี่ยสามารถเสกอะไรได้เนี่ยก็ช่วยเขาหน่อยนึง
ฉันอยากได้สลากคืนมา
ได้ฉันมีวิชาพอตัวอยู่จะเสกของที่เรานึกได้ออกมาตรงนี้
โอเคดีเลย
เอาล่ะพร้อมนะหอมตะกะตาปอทอง
เนี่ยอย่างเงี้ยถึงได้ลายผู้หญิงตลอดเลยเล่นน่ารักเสียเสกเธอ
อ่าได้ถ้าอย่างนั้น โอ้ยป้า
โอ้ย
เฮ้ย
มาจากไหนอ่ะ
นี่มันถุงของธงชัยใจดีนี่
คุณรู้ได้ยังไงเนี่ย
ไม่รู้เนี่ยผมจำได้
โอ้ย
แต่มันไม่ใช่ของที่เราตามหา
เสียเก่งจังเลยอ่ะ ขออย่างอื่นนะไหมขออย่างอื่น
ขอสลากได้ไหมเสีย
หรือว่ามันซ่อนอยู่
ไม่หาก่อนดูเผื่อซ่อนอยู่ในนี้
ไม่มีอะเสีย
ไม่มี
มีหรอ
ฉันซ่อนไว้ในแจกันน่ะ
เอาล่ะถ้าอย่างนั้นได้ โอ้มมาเย้
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ไอ้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
พี่
ใจดี
นี่
พี่พี่
อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
อันนี้ก็ไม่ใช่เสีย
ไม่ใช่อะเสียฉันอยากได้สลากอะ
ใช่
ถ้าอย่างนั้นโอเค
มา
อันนี้ต้องใช่แน่
ลองใส่ละ
มา
โอมไป
ว้าย
เฮ้ย
ว้ายไป ไป
เดี๋ยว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 สลากฉันหายอ่ะ
สลากฉันอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ย
เสีย
ไม่มีอ่ะเสีย
ฮะ
เสียอย่างกับแฮร์รี่พอตเตอร์เลยอ่ะ
อืม
ฉันอยากได้สลากอ่ะเสกอะไรไม่รู้เลอะเทอะไปหมดเลยเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะเสี่ยว่าแต่ว่าต่อให้เราเจอสลากใบจริงที่หายไปแล้วสลากเราก็ถูกรางวัลมันจะเอาไปขึ้นเงินรางวัลย้อนหลังได้เหรอพี่เบอร์เพราะนี่มันหายไปตั้งปีหนึ่งแล้วนะ
เออ ใช่เป็นปีแล้วอ่ะ
อุ้ยลาเต้ไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าสลากที่ถูกรางวัลเนี่ยมีอายุสองปีในการขอรับเงินรางวัลย้อนหลังได้
อืม
วิธีการเนี่ยทำแบบนี้
อ๋อ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลมีคำแนะนำในการขึ้นเงินรางวัลย้อนหลัง รวมถึงแนะนำแนวทางการขอรับเงินรางวัลในงวดปัจจุบัน ดังนี้ค่ะ หนึ่ง กรณีขึ้นเงินรางวัลย้อนหลัง สลากกินแบ่งรัฐบาล มีอายุ สอง ปี สลากการกุศล มีอายุ สิบ ปี ผู้ขอรับเงินรางวัลย้อนหลังสามารถนำสลากใบจริง พร้อมบัตรประชาชนไปขอรับเงินรางวัลได้ที่ ณ ห้องจ่ายรางวัลชั้น จี สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล สนามบินน้ำ ในเวลาทำการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สอง กรณีขึ้นเงินรางวัลตรงงวด มีหลายวิธีเช่น ขึ้นรางวัลผ่าน Drive Thru Service ขึ้นเงินรางวัลได้ที่ธนาคาร สาม แห่งได้แก่ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธกส ทุกสาขาทั่วประเทศ ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ และธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศ หรือขึ้นเงินรางวัลที่ห้องจ่ายรางวัลสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล หากท่านซื้อสลากแบบดิจิทัล ระบบจะตรวจรางวัลให้ทันทีหลังออกรางวัลเสร็จสิ้น และจะได้รับเงินรางวัลผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังภายในไม่เกิน สอง ชั่วโมงค่ะ
อ๋อดีเลย
เพราะฉะนั้นต้องหาให้เจอ
ถูกต้องแต่ว่ามันอยู่ที่ไหนอ่ะ
เออ
ฉันก็ว่าฉันหาไปหมดทั้งร้านแล้วยังไม่เจอเลย
เสกอีกทีไหมเสกอีกทีไหม
พอแล้วเสียเดี๋ยวก็เจออะไรก็ไม่รู้
พอแล้วเสีย พอก่อน
ฉันได้ยินคำว่าแจกัน
ฉันซ่อนไว้ในแจกันนะแต่ตอนนี้หาไม่เจอไม่มีอะเสีย
มี
มีหรอ
ฉันซ่อนไว้ในแจกันน่ะ
ฮะ
มีแจกันปะไปเอาแจกันมาสิ
เออใช่ใช่เดี๋ยวฉันไปเอามาจ้ะ มานี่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 แจกันทั้งหมดที่ร้านมีประมาณนี้จ้ะ
ดูสิ
ไหนลองเปิดดูซิเอาดอกไม้ออก
เลย
ทำไมไม่หานี้ก่อนทำไมไม่หานี้ก่อน ก็เสียสงสัยอ่ะเอ๊ะมันใกล้อยู่นี่มันไม่หานี้ก่อนอ่ะเห็นเอาเห็นเอาเห็นไหม
เจอแล้วพี่เบอร์
โอ้ย
พี่เบอร์เก่งจังเลยพี่เบอร์รู้ได้ไงมันอยู่ในใจกันน่ะ
เอ้าก็ตะกี้เนี่ยยกล้อบอกว่าเฮ้ยหาไม่เจอเลยฉันเอาซ่อนไว้ในแจกันก็เลยนึกออกว่าเฮ้ยอาจจะอยู่ในแจกันไงแล้วก็ลืม
โอ้โห โคตรเก่งเลยอะฉลาดมากเลยอะพี่
ไม่น่าเชื่อ
ฉลาดไหมฉลาดไหม
เบอร์ สุดยอด
ไม่น่า
ฉลาด
เลยอะ
เชื่อเลยนะว่า
มากมันสมองอะ
แต่ทำไมเนี่ยฉันคิดไม่ได้อ่ะ
เอ้าเสีย
เฮ้ย
เสียเสียหายไปไหน
เสียหายไป
หายไปไหนอะ
อะเสียเข้าไปในแจกันหรือเปล่าเอาเสียอยู่ไหนเนี่ย
เสียอยู่ไหนวะ
ติดตามชมความสนุกสนานของซิทคอมบ้านเคียงเรียงเบอร์ครั้งต่อไป ในการถ่ายทอดสดผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล ทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ เปิดจอรอเลยนะคะ